ไก่ขันแล้วสินะ เช้านี้ที่ประเทศรัสเซีย หลังจากที่ผม นั่งเครื่องบินนะ จากประเทศไทยครับ ตรงดิ่งมาที่ประเทศรัสเซียนะฮะแล้วก็ต่อรถไฟมา เพื่อจะมาท่องเที่ยวครับในประเทศรัสเซียฮะเป็นการเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกของผมเลยก็ว่าได้ครับ ก่อนหน้านี้นะฮะ ผมนั่งเครื่องมาก็ได้มีโอกาสนั่งคู่กับ น้องคนหนึ่งครับที่เป็น คนไทยครับ เหมือนกันครับ เขาบอกว่าเขามาลงที่รัสเซียเหมือนกันแล้วก็แยกกันที่สถานีรถไฟเขาบอกเขาจะไปเที่ยวที่เมือง เชอร์นากอตอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ไม่แน่ใจว่าเมืองที่ผมมากับเมืองที่เขาไปเที่ยวนั้นมันจะอยู่ห่างกันหรือเปล่าครับ แต่ว่าเช้านี้ครับผมขอไปสำรวจพื้นที่บริเวณใกล้ๆนี้ก่อนแล้วกันครับว่าประเทศรัสเซียฮะที่มีความหนาวเหน็บ กว่าประเทศไทยนี้นะครับจะมีที่เที่ยวน่าสนใจมากแค่ไหนครับ แน่นอนครับผมเป็นคนไทยครับ เพิ่งจะ มาเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกครับลืมเตรียมเสื้อหนาวมาด้วยครับ อากาศก็เย็นด้วยครับ และ ถนนหนทางครับ อาคารบ้านเรือนต่างๆครับแผนที่ผมก็ไม่ได้เตรียมมา โอ้แย่แล้วผมไม่รู้เลยว่า เมืองนั้นเมืองนี้มันอยู่ทิศทางไหนไม่รู้ทางด้วยครับ ปัญหาเกิดแล้วครับแต่ว่า ไม่เป็นไรนะ เราจะต้อง ไปถามผู้คนแถวนี้ก่อนก็ได้ ว่าที่นี่มันมีที่เที่ยวเมืองไหนบ้างครับ แต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อน เฮ้ยนี่มันคราบอะไรอ่ะ อุ้ยหนาวหนาวหนาว เฮ้ยมันเหมือนคราบเลือดเลยครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย หยิบกระเป๋าก่อนแล้วกันเอาละเฮ้ยประตูก็เปิดทิ้งไว้ด้วย เจ้าของโรงแรมอยู่หรือเปล่านะ ไปดูก่อนดีกว่า ฮัลโหล เมื่อคืนก็มีงานเลี้ยงในห้องนี้โอ้ดูแล้วทำไมโต๊ะถึง ล้มแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นในโรงแรมแห่งนี้ ออกไปดูข้างนอกสิ อ้าว ผู้คนนักท่องเที่ยวหายไปไหนหมดเนี่ย โอ้ยหนาว และผมก็เริ่มหิวแล้วด้วย เอาแล้ว เอ้ย นี่รถที่มาส่งผมเมื่อคืน ทำไมมันถึง กลายเป็น ซากแบบนี้ไปได้ครับ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย แล้วผู้คน ที่ อยู่แถวนี้หายไปไหนกันหมด เอาแล้ว เดี๋ยวผมตามหาคนแถวนี้ก่อนครับ เดี๋ยวไปดูที่ โรงงานตรงนี้ก่อนว่าจะมี คนที่เขาทำงานอยู่หรือเปล่า เขาอาจจะบอกทางผมได้ครับ โอ้แต่บรรยากาศที่เมืองนี้มันทำไมถึง หนาวเย็นขนาดนี้ เดี๋ยวผมต้องหา ชุดกันหนาวใส่แล้ว โอ้และตอนนี้ผมก็หิวด้วย โชคดีที่ผม พกอาวุธมาด้วยครับ แล้วก็มีอาหารอยู่บ้างนิดหน่อย กินก่อนแล้วกัน เอ้า ข้างในมี ขวดน้ำ เก็บใส่กระเป๋าไปก่อน อาจจะเป็นเจ้าของบ้านก็ได้ ฮัลโหลครับ มีใครอยู่ไหมครับ ฮัลโหลครับ มีใครอยู่ไหม ฮัลโหลครับ มีใครอยู่ไหมครับ ขออนุญาตเข้าไปนะครับ ประตูไม่ได้ล็อก เอ๊ะ ประชาชน ในเมืองนี้หายไปไหนกันหมด อ๋อ นี่อาจจะช่วยผมได้ในการคลายหนาวก็ได้นะ เสื้อตัวนี้ เก็บไป ไว้ก่อนก็แล้วกันนะ เผื่อ ต้องใช้ประโยชน์ เอ้ย แปลกจังเลยเมืองกลายเป็นเมืองร้างครับ ผมมาอยู่ที่นี่เพื่อจะมาท่องเที่ยว เอาแล้วผมเจอคนแล้วหรือเปล่าครับ Hello Hello พี่ เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน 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 คุณ เดี๋ยวก่อน เขา พุ่งโจมตีผม เฮ้ย นี่อะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนต่อยด้วย ผมสู้นะ ผมสู้นะครับ ผมสู้นะ ผมสู้นะครับ ผมสู้นะ เอ้ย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 ผู้หญิงด้วย ตีผมทำไม ตีผมทำไม โอ้ โอ้นี่ โอ้ นี่ไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว โอ้ ผมบาดเจ็บ เดี๋ยวก่อน ขอทำแผลก่อน อ๋อ ไม่เจ็บนี่หว่า เดี๋ยวดูผู้หญิงคนนี้ก่อน เขามีเบียร์กระป๋อง อาจจะเป็น คนที่ร่วมปาร์ตี้กับผมเมื่อคืน และก็มีไม้ขีดไฟ อาจจะช่วยผมได้ในการคลายหนาว ไม่นะ เขาเป็นซอมบี้เหรอ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้ เดี๋ยวก่อน ผม เห็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น เขาอาจจะให้คำตอบผมได้ แต่เอ้ย ไม่ใช่แล้วล่ะ ผู้คนเดินแปลกๆ ดูเหมือนไม่มีชีวิตชีวา เฮ้ย นี่มัน ไม่ปกติแล้ว เกิดอะไรขึ้น ไม่ได้แล้วผมต้อง เอาชีวิตรอด จาก ประเทศนี้ไปให้ได้ ผมต้อง คิดใหม่แล้วว่าผมจะทำยังไง เสื้อผ้าผมก็ขาดเก่ามากแล้วด้วย อาหารก็มีน้อย เอาแล้วไง แบบนี้ต้องหาอาหาร ยารักษาโรคและก็ เครื่องนุ่งห่มที่ดีกว่านี้ ผมอาจจะไปที่สนามบินหรือ เมืองเชนากอต ที่น้องผู้ชายคนนั้น บนเครื่องบอกว่าเขาจะไปที่นั่น ผมอาจจะได้เจอคนไทย หรือน้องเขาก็ได้ และเขาอาจจะมีคำตอบให้ผม แต่ตอนนี้ผม ต้องไปให้ห่างผู้คนที่เหมือนซอมบี้นั้นก่อน เอาแล้วฮะทุกคนครับ คนไทยนะที่มา รัสเซียครั้งแรกครับไม่รู้ว่า เมือง ไหนไปทางไหนครับ ตอนนี้เกิดความผิดปกติในประเทศของรัสเซียครับ ผู้คนได้ กลายเป็นซอมบี้ครับ เราจะต้องทำการค้นหาผู้รอดชีวิต จะหลงเหลืออยู่หรือเปล่าครับนอกเหนือจากเราครับ และแน่นอนครับ เมื่อเกิดวิบัติโลกแปรปรวนแบบนี้ครับ การแย่งชิงอาหารนะปล้นฆ่าเพื่อจะเอาชีวิตรอดนั้น ก็ต้องมีแล้วครับ เรามาดูกันว่า part ต่อไปครับ เราจะทำภารกิจ ยังไงฮะเพื่อจะให้อยู่รอดจากประเทศที่หนาวเหน็บแห่งนี้และก็ฝูงซอมบี้ครับ จะเจอ มิตรที่ดีหรือเจอโจรผู้ร้ายครับมาติดตามกันครับ วันนี้ก็ขอ ทำการ เปิดหัวนะฮะคลิปแรกของ เดซี ครับ The Story 2021 เท่านี้ก่อนครับเจอกันใหม่ครับใน EP ถัดไปครับ มาติดตามกันว่าเราจะ มีความสนุกความมัน กับการเอาชีวิตรอดในประเทศรัสเซียครับ ว่าจะมีความตื่นเต้นแค่ไหนครับ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีทุกท่านครับผม ลืมบอกไปครับสำหรับใครที่อยากจะ ติดตามนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะฮะ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปสนุกๆมาให้ดูกันนะฮะวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม